สวัสดีครับพบกับผมกรณ์นะครับกินกับกรรายการที่จะพาคุณไปกินไปเที่ยวตามสไตล์กรนะครับอยู่บ้านมานานพอสมควรวันนี้ก็น่าจะคลายมาตรการบ้างแล้วนะครับก็เลยอยากจะชวนท่านผู้ชมออกมาผ่อนคลายนะครับแล้วก็เราอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ศิลปะร่วมสมัยใหม่เอี่ยมที่อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองครับไปเลย มาข้างหน้าปุ๊บโอ้โหสวยงามมากเลยนะฮะอันนี้เรายังไม่ได้เข้าไปข้างในนะครับท่านผู้ชมถ้าข้างหน้าก็จะเป็นต้นไม้เป็นธรรมชาตินะครับและอย่าลืมนะครับก่อนที่เราจะเข้าพิพิธภัณฑ์นะครับสวมแมสให้เรียบร้อยไปข้างในกันเลย ท่านผู้ชมตอนนี้เราจะเข้าไปข้างในกันแล้วนะครับสังเกตดีๆนะครับประตูอยู่ตรงนี้นะครับเขามีจุดคัดกรองตรงนี้นะครับต้องทำตามข้อปฏิบัติให้เรียบร้อยนะครับเพื่อความปลอดภัยปลอดเชื้อนะครับไปเข้าไปข้างในกันเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับผมตามมาที่พิพิธภัณฑ์เนี่ยเขาจะเปิดทุกวันนะครับปิดวันอังคารเริ่มตั้งแต่ 10 โมงครับจนถึง 6 โมงต้องบอกได้เลยว่าสวยงามมากครับแล้วก็มีหนังสือถ้าเราเข้ามาปุ๊บเราจะเห็นโซนหนังสือตรงนี้ครับแล้วก็เป็นพวกของเหมือนของที่ระลึกอะครับ เหมาะกับการถ่ายรูปชิคๆคูลๆมากๆเลยนะครับเขามีจำหน่ายด้วยนะครับมีสวยมากเลย นี่ตรงนี้นะครับเรามาเจอคุณพี่คนหนึ่งนะครับสวัสดีครับเป็นยังไงบ้างครับวันนี้ โอ้ไม่ตอบ อ๋อเหรอครับตรงนี้ดูได้นะครับแต่ห้ามจับนะครับวันนี้วันอาทิตย์ครับคนไม่เยอะครับสามารถที่จะมาพักผ่อนได้ตรงนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปข้างหลังกันต่อครับ ตามมานะครับอีกโซนหนึ่งก็จะเป็นข้างนอกตรงนี้นะครับสามารถที่จะมาถ่ายรูปได้เช่นกันนะครับเป็นจุดถ่ายรูปที่น่าสนใจมากๆเลย นี่เขาจะมี สัญลักษณ์ตรงนี้นะครับนี่คือห้ามจับนะครับแต่ว่าดูได้ถ่ายรูปได้นะครับ เนี่ยสวยมากเลยสีสันมันฉูดฉาดมากๆเลยนะครับถ่ายรูปได้นะครับ <laughs> ข้างบนก็มีเหรอเดี๋ยวเราลงมาดูข้างล่างต่อ อันนี้ก็จะเป็นชั้น2นะครับ ตรงที่เรา ออกเข้ามาตั้งแต่ตอนแรกครับแต่ว่ายังอยู่ชั้น 2 อยู่ คือท่านผู้ชมครับต้องบอกว่ามันเป็นศิลปะร่วมสมัยข้างในเนี่ยมันก็จะมีแบบทั้งศิลปะที่เป็นที่จำลองแล้วก็ศิลปะภาพวาดแล้วก็ศิลปะอื่นๆนะครับที่เป็นโมเดลขึ้นมาทำให้เรารู้สึกแบบเราได้ผ่อนคลายนะครับแล้วก็ได้เจอสิ่งใหม่ๆเพราะมันเป็นศิลปะเรามองในเชิงศิลปะนะครับการกินก็เป็นศิลปะเช่นเดียวกันนะครับการเที่ยวก็เป็นศิลปะนะจ๊ะเดี๋ยวเราไปข้างล่างกันแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปกินที่ไหนเดี๋ยวตามมาครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับสำหรับช่วงกินกับกร on Travel เนี่ย ผมประทับใจมากๆกับศิลปะร่วมสมัยที่ไม่ได้อยู่ไกลมากนะครับอยู่ที่อำเภอสันกำแพงนะครับ อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองนะครับแล้วก็สามารถที่จะมาเที่ยวมาชมได้นะครับเน้นย้ำกันอีกทีก็คือเขาเปิดทุกวัน เขาเปิดทุกวันแต่หยุดวันอังคารนะครับ 10 โมงถึง 6 โมงใครที่อยากจะมาเที่ยวชื่นชมศิลปะนะครับ ถ้าสำหรับวันนี้นะครับสำหรับครั้งนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณพิพิธภัณฑ์ศิลปะร่วมสมัยใหม่เอี่ยมอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ครับ แล้วก็ตอนนี้น่าจะเที่ยงแล้วหิวกันแล้วหิวหรือยังครับทีมงาน <laughs> เราไปหาข้าวกินกันดีกว่านะครับแล้วก็จะไปที่ไหนเดี๋ยวติดตามครับ